ก้อนในมดลูกมีมีสองกรณีก้อนจากประจำเดือนเก่าผนังมดลูกเก่าทับถมสะสม อันนี้คือกรณีที่หนึ่ง สองอาจจะเป็นก้อนจากเนื้อเยื่อเจริญผิดที่เนาะภาษาปัจจุบันเนื้อเยื่อเจริญผิดที่ก็คือกล้ามเนื้อเรียบหรือในมดลูกเนี่ยมันขยายตัวหรือว่ามันเป็นก้อนแข็งขึ้นมา มันเกิดเซลล์ที่มันเป็นแข็งๆขึ้นมา จะทำให้เป็นเนื้องอก ซึ่งยุ้ยไม่รู้ว่าพี่อ่ะอาจจะเกิดจากประจำเดือนเก่าสะสม หรืออาจจะเป็นเนื้อเยื่อที่มันขยายออกมาใหญ่หรือแข็ง ถ้าในลักษณะที่หนึ่งจะรักษาง่ายกว่าก็คือมันเป็นแค่ประจำเดือนเก่าทับถมแล้วหนาเป็นซีสต์เป็นอะไรเนี้ยมันใช้ภู่หลานละลายออกได้ แต่ในกรณีที่สองถ้าเซลล์นะคะมันเป็นก้อนของก้อนเสมหะก้อนน้ำเหลืองอยู่ในมดลูกของพี่แล้วแข็งเป็นก้อนแล้วตัวผนังมดลูกของพี่มันเจริญผิดที่หรือว่ามันเริ่มแข็งมันใหญ่ขึ้นเนี่ยนะคะอาจจะละลายได้หรือไม่ได้เพราะว่าอะไรถ้ามันเป็นเซลล์ในมดลูกเนี่ยนะคะมันแข็งเป็นเป็นเนื้อที่ตายแล้วมันจะกลายเป็นเนื้องอกที่แข็งพอใช้ภู่หลานเข้าไปปุ๊บมันละลายได้หรือไม่ได้อันนี้ไม่รู้สมมุติพี่กินไปประมาณหกเดือนแล้วมันไม่ไม่ยุบไม่ฟอร์มลงเลยอย่างเงี้ยค่ะหรือกินไปสูงสุดแม็กหนึ่งปีก้อนเนื้อของพี่เนื้องอกของพี่ยังแข็งอยู่อย่างเงี้ยแสดงว่าละลายไม่ได้พี่ต้องไปผ่าเนาะแต่ถ้าเป็นแค่ประจำเดือนเป็นซีสต์ถุงน้ำเริ่มก่อตัวโอเคภู่หลานหลายคนกินเข้ามาเอ่อหลายคนก็ละลายไปแล้วค่อนข้างเยอะนะคะ